ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตงและความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าวสวทเบตง
ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอเบตง รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์แห่ไหว้เจ้าแม่กวนอิม ขอพรให้เศรษฐกิจดีขึ้น ทำการค้าขายเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข โดยคาดว่าในช่วงของเทศกาลกินเจ จะมีการจับจ่ายมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะที่วัดโพธิสัตว์โตเจ้าแม่กวนอิม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ชาวไทยเชื้อสายจีน รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ เดินทางเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ สำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน จนถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยส่วนใหญ่ชาวไทยเชื้อสายจีน และนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ ได้เข้าร่วมทำพิธีขอพรกันแบบครอบครัวและเครือญาติ เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญ รวมทั้งขอพรให้เศรษฐกิจดีขึ้น การทำค้าขายเจริญรุ่งเรือง และขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พร้อมกับการสืบสานประเพณีปฏิบัติในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ อย่างไรก็ตามการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ พบว่าประชาชนบางส่วนจะไม่กินเจในปีนี้ เนื่องจากเห็นว่าอาหารเจแพง เพราะมีการปรับขึ้นราคาถุงละ สิบ บาท จากเดิมถุงละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ปัจจุบันขายถุงละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ หรือ ห้าสิบ บาท ประกอบกับเศรษฐกิจยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร เพราะเพิ่งฟื้นตัวจากการปิดประเทศที่ผ่านมา เนื่องจากอำเภอเบตงในทุกปีจะมีชาวมาเลเซียสิงคโปร์เดินทางเข้ามาร่วมเทศกาลกินเจจำนวนมาก ขณะเดียวกันประชาชนที่ถือปฏิบัติมาทุกปีก็ยังคงกินเจ เพราะตั้งใจทำบุญ บางคนก็ชอบทานอาหารเจ และทานตามคนรอบข้าง ขณะที่ประชาชนบางส่วนก็ออกมาซื้อหาอาหารเจด้วยตนเอง เพราะมีโครงการช่วยเหลือของภาครัฐ เช่นโครงการคนละครึ่ง ขณะที่อาหารเจปีนี้ราคาแพงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา และคาดว่าเทศกาลกินเจปีนี้จะมีการจับจ่ายในช่วงเทศกาลกินเจกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนบรรยากาศตามโรงแรมต่างๆเป็นไปอย่างคึกคัก เนื่องจากมีการจองจากกรุ๊ปทัวร์มาเลเซีย ในขณะที่วันแรกของการถือศีลกินเจ ประชาชนเริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น แต่ยังน้อยกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากการจับจ่ายยังคงอยู่ในระดับต่ำ เพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังมองว่าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ทำให้ระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้